สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ เรากลับมาพบกันในวันพุธที่ สิบหก มีนาคมนะครับ ทางเพจ GoldAround Website โกอาลา ดอท คอม แล้วก็ Youtube GoldAround ก็ยังมีเรื่องราวข่าวคราวความน่าสนใจของตลาดทองคำมานำเสนอกันนะครับ เรามาดูภาพรวมของเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ ราคาก็ยังปรับตัวลงแรงอีก สามสิบ ดอลลาร์นะครับ สัปดาห์นี้ลงมาแล้ว แปดสิบ ดอลลาร์แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ราคาช่วงเช้าก็ได้แตะขึ้นหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง แค่นั้นนะครับ จากนั้นร่วงยาวๆลงมาเลยนะครับ บางช่วงหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ด้วยซ้ำไปนะครับ มาแตะที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ก่อนที่จะมาปิดตลาดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ดอลลาร์ ภาพรวมระยะสั้นนี่ยังดูไม่ดีมากๆเลยนะครับ ไม่มีแรงซื้อเลยนะครับ มีแต่แรงขายนะครับ วันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ แทบว่า โงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับ ราคา ขึ้นไปนิดเดียวก็โดนทุบลงขึ้นไปนิดเดียวก็โดนทุบลงมาแต่แนวโน้มโดยรวม ยังไม่หลุดเทรนขาขึ้นนะครับ แม้ว่าราคาจะร่วงลงมาขนาดนี้จะ sell เพลินไม่ได้นะครับ อาจจะมีจังหวะเพื่อที่ราคาอาจจะดีดกลับไปแรงๆก็ได้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยโดนกดดันอย่างหนัก เมื่อวานหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของผลอัตราอัตราผลตอบแทนรัฐบาลรัฐบาลสหรัฐนะครับ อายุ สิบ ปี วันดีดแรงมากเลยนะครับ มาแตะจุดสูงสุดที่ หนึ่ง สอง สองจุดหนึ่งหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์ก็ อ่อนตัวลงเล็กน้อยแค่นั้นเอง ซึ่งหลักๆแล้วก็น่าจะมาจากตลาดน่าจะรอฟังผลการประชุมเฟดในคืนนี้นะครับ ในช่วงตีหนึ่งของคืนนี้ ซึ่งตลาดก็คาดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาสู่ระดับ ศูนย์ จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ยังจะมีการแถลงของ ประธาน เฟดนะครับ เจอโรม พาวเวลเอง ซึ่ง ในระยะหลังนี้เอง เรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยเองก็กลับมาได้รับความสนใจจากตลาด อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งหลังจากก่อนนี้นักวิเคราะห์ก็มองกันว่า ถ้าเฟดจะขึ้นแค่ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย มันจะไม่ส่งผลอะไรกับตลาดมากมาย เพราะตลาด ก็ price in ข่าวไปเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรในช่วง สองสาม วันนี้ตลาดกลับมา ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ เป็นเรื่องหลักเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวบอนด์ยิลด์เองดีดขึ้นดีดขึ้นนะครับ แทนที่ ขณะที่ข่าวสงครามความคืบหน้าของรัสเซียยูเครนก็ไม่ได้มีความ คืบหน้านะครับ แต่อย่างไรก็ดีนักลงทุนต้องระวังนะครับ คืนนี้เอง ราคาเนี่ยถ้าเฟดออกมาปรับมา ศูนย์จุดสองห้า จริงราคาจะดีดไปทางไหนก็ได้นะครับ เพราะว่า อาจจะเจอข้อหาว่าตลาด price in ราคาข่าวนี้ไปหมดแล้วก็ได้นะครับ อาจจะดีดกลับไปแรงหรือว่าอาจจะ โดนทุบลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยค่อยดีดกลับขึ้นมา เพราะว่า เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์อะไร ยกเว้นว่าเฟดจะปรับลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อาจจะมีการทุบกันแรงๆก็ได้ เพราะว่า เอฟเฟกต์ของข่าวนี้ก็คาดว่าคงจะเริ่มขึ้นทันทีนะครับหลังจากที่เฟดประกาศผลแล้วก็ไล่มาถึงตลาดเช้าในเอเชียนะครับแล้วก็ วกกลับไปถึงตลาดเย็นในยุโรปเองเพราะว่าเชื่อว่าจะส่งผลต่อเทรนด์ดอลลาร์แล้วก็จะไปพัวพันกับเรื่องของ ค่าเงินต่างๆนะครับซึ่งในส่วนตัวมองแล้วก็ว่าเอ่อมันเป็นเรื่องที่การยากคาดเดานะครับช่วงนี้ห่างได้ก็ห่างไปก่อนไว้รอให้ พายุสงบนะเดี๋ยวค่อยค่อยกลับมาดีกว่านะครับเรามาดูมุมมองของ บริษัทค้าทองดีกว่านะครับในประเทศไทยทาง Shining Gold มองว่าภาวะสงครามในยูเครนเนี่ยทำให้มีการคาดการณ์กันว่าเฟดน่าจะวิเคราะห์ ไว้สองอย่างคือหนึ่ง การประเมินความเสี่ยงต่อสหรัฐจากภาวะ ถดถอยในยุโรปและก็สองการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากความไม่แน่นอนทาง ภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ด้วยโมเดลซิกมามีแนวโน้มว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยเล็กน้อยในยุโรปอาจจะทำให้การเติบโตของสหรัฐลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับการชะลอตัวของยุโรปที่รุนแรงยิ่งขึ้น พร้อมกับการรั่วไหลทางการเงินสามารถ กำจัดการเติบโตของสหรัฐได้มากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับและจากดัชนีพบว่า ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ปัจจุบันไม่สูงไปกว่าในช่วงของสงครามอ่าวเปอร์เซียเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ การทำแผนจากจุดนั้นไปยังผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อเศรษฐกิจสหรัฐที่ จี ดี พี ลดลงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับเอ้ยลดลงมา จุดศูนย์ห้า จุดในปีนี้นะครับ จากความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ดูเหมือนว่าการประชุม FOMC จะไม่ชะลอเส้นทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างมีนัยสำคัญนะครับ อย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับความรุนแรงของภาวะถดถอยในยุโรปที่อาจจะเกิดขึ้นและเฟด อาจจะลงเอยด้วยการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน้อย กว่าที่คาดการไว้ในปัจจุบันนะครับ จึงไม่ค่อยแปลกใจนักเมื่อระยะเวลาผ่านไปความวุ่นวายในยูเครน ที่ยังคงจำกัดในพื้นที่จะไม่ค่อยส่งผลบวกต่อราคาทองคำและปัจจุบันราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อใกล้การประชุมเฟดที่จะเริ่มขึ้นนะครับ กลยุทธ์ ในวันนี้ทาง Shining Gold เองก็บอกให้ rebound Open Short เช่นเดิมนะครับและแต่เพิ่มระมัดระวังมากขึ้นเพราะข่าวได้เก็ง การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและทำให้ทองร่วงลงมาก่อนหน้า นี้ในช่วงสองวันที่ผ่านมาแล้วนะครับ โดยให้ rebound Open Short ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับหรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ขณะที่ เอส แอล ไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับก็ดูว่าก็ยังลงก่อนนะครับนี่คือมุมมองของ Shining Gold ต่อสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้นะครับขณะที่ทาง Intergold เองมองว่าราคาทองคำร่วงลงมาเพื่อเตรียมเล่นข่าวเฟดขึ้นดอกเบี้ยในช่วงดึกของคืนนี้นะครับโดยมองว่า ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการเข้าซื้อหลังจากที่ได้ขายกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ ราคาทองคำลงมาในรอบนี้อินเตอร์โกมองยังไม่ใช่ขาลงนะครับแต่ จะลงไปต่ำสุดเท่าไหร่นี้ก็ยากที่จะบอกได้นะครับมองโดยมองว่าราคาช่วงที่ระหว่าง หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบ เป็นช่วงราคาที่น่าทยอยสะสมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเฟดประกาศเรื่องดอกเบี้ยแล้วมองว่าราคาทองจะปรับขึ้นต่อในระยะสั้นอาจจะได้เห็น หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับโอ้แต่ก็กรอบก็กว้างพอสมควรนะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งแปดแปดศูนย์ ยังไงก็ต้องนักลงทุนก็ต้อง วางแผนกันดีๆนะครับ จะปรับกลยุทธ์กันยังไงเพื่อรองรับกับสถานการณ์ในคืนนี้นะครับ ขณะที่ความคืบหน้าระหว่างรัสเซียกับยูเครนเองตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรมากมายนะครับการประชุมรอบสี่รอบห้าก็ยังไม่มีผลอะไร แต่ทั้งสองฝ่ายก็เดินเกมกันอย่างต่อเนื่องนะครับรัสเซียเอง ล่าสุดเองได้ยื่นจดหมายลาถอนตัวออกจากสมาชิกยุโรปแล้วนะครับพร้อมระบุว่าชาติสมาชิกนาโต้และสภายุโรปได้ใช้อำนาจจากเสียงข้างมากในสภายุโรปในทางที่ผิด โดยทำให้องค์กรนาโต้กลายเป็นเครื่องมือของนโยบายการต่อต้านรัสเซียอีกทั้ง ยังได้ปฏิเสธการเจรจาอย่างเสมอภาคตลอดจนปฏิเสธหลักการทั้งหมดของโครงสร้างขบวนการรวมกลุ่มของยุโรปด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามรัสเซียยังคงเปิดกว้างต่อการมีปฏิสัมพันธ์กับชาติสมาชิกของสภายุโรปอย่างเท่าเทียมกัน บนพื้นฐานของผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับเอาละครับรัสเซียก็ เริ่มเดินเกมทาง ทางการเมืองบ้างแล้วนะครับขณะที่ทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนนะครับก็ได้เดินเกมขอเสียงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดเองก็ได้ติดต่อไปทางรัฐบาลญี่ปุ่นเพื่อขอกล่าวปราศัยทางออนไลน์ต่อรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับเพื่อระดมเสียงสนับสนุนจากนานาชาติในการปกป้องยูเครนจากการรุกรานของรัสเซียนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองประธานาธิบดีของยูเครนเองก็ได้กล่าวปราศัยต่อรัฐบาลอังกฤษไปเมื่อวันที่แปดมีนาคมนะครับแล้วก็คืนนี้จะปราศัย ผ่านระบบระบบ video conference ต่อสภาคองเกรสของสหรัฐนะครับนี่ก็เป็นการเดินเกมกันทั้งสองฝ่ายนะครับขณะที่สถานการณ์ใน ตัวยูเครนเองทางรัสเซียก็ยังคงปิดล้อมแล้วก็ลุกคืบเข้าไปในเคียฟนะครับก็ดูว่า ทุกอย่างจะเสร็จสมบูรณ์กันเมื่อไหร่นะครับหรือว่าจะมีการเจรจากันได้หรือไม่อย่างไรนะครับก็ต้อง รอติดตามกันต่อไปแต่คืนนี้นะครับก็ฟังเฟดก่อนนะครับ <laughs> ว่าจะเอาอย่างไงหลังจากที่เฟดประกาศออกมาชัดเจนแล้วทุกอย่างก็อาจจะเคลียร์กันมากขึ้นนะครับหลังนั้นก็ค่อยมาติดตาม เรื่องของรัสเซียกันอยู่กับยูเครนอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวข่าวที่เรานำมาฝากกันนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากติดตามกันได้นะครับทางเพจ GoldAround ทาง Website โกอลาว ดอท คอม ทาง Youtube GoldAround G O L D A R O U N D ดอท คอม นะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ